สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการบิดงอชิ้นงานด้วยคำสั่ง Flex นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการงอชิ้นงานเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องทำที่สเก็ตก็ได้ เรามีชิ้นงานตรงๆแล้วเราก็บิดด้วยคำสั่ง Flex ได้เลยนะครับ ลองดู สมมติว่าผมสร้างชิ้นงาน แท่งหนึ่ง เราได้ชิ้นงานที่เป็นแท่ง ยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็อยากจะบิดชิ้นงานให้โค้งงอครับ เราสามารถทำด้วยคำสั่ง insert feature นะครับ แล้วก็มาที่ Flex ใน Flex เนี่ยจะมีอยู่ สี่ แบบนะครับ เรามาลองทำแบบที่หนึ่งกันดู Bending นะฮะ ในช่อง Flex Input เนี่ยเราเลือกที่ชิ้นงาน ในช่องที่สองเป็นองศาในการ ที่จะดัดมันนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็น เก้าสิบ องศา เราก็จะได้ชิ้นงาน ที่โค้ง ในรัศมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลเนี่ย เก้าสิบ องศา แล้วมันก็จะมี option ให้เลือกคือ Trim Plane หนึ่ง กับ Trim Plane สอง Trim Plane หนึ่ง จะอยู่ปลาย ด้านบนครับ Trim Plane สอง อยู่ปลายด้านล่าง เรามาลองเลือกดูว่า มันจะมีผลยังไงในการบิดชิ้นงานครับ ถ้าเรา ปรับระยะของ Trim Plane หนึ่ง และสอง เข้ามาใกล้กันเนี่ย รัศมี ตรงนี้ครับจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราลอง หดเข้ามาอีกนะครับ รัศมีก็จะลดลงเรื่อยๆ จนถึง เราถ้าเราปรับจนถึงจุดกึ่งกลางในการ บิดนะครับ มันมันก็จะ แนวด้านล่างเนี่ยก็จะกลายเป็น เส้นตรงเหมือนชิ้นงานที่ยังไม่ได้บิดนะครับ แล้วถัดถัดจากเพนสองไปเนี่ยก็จะกลายเป็นดัดงอแบบนี้ เก้าสิบ องศาครับ แล้วผมลองที่จะ ปรับ องศาในการบิดให้ ลดลงครับ กลับด้านไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำได้เหมือนกันครับ กดโอเคครับ เท่านี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่ บิดงอแล้วนะครับ อันต่อไปเราก็จะมาใช้คำสั่ง Flex แบบ Twist นะครับ อันที่สอง อันดับแรกเราเลือกชิ้นงานก่อน แล้วคลิก Twist ครับ มันก็จะขึ้นแกนในการหมุนขึ้นมาเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วเราลอง บิดชิ้นงานดู สมมติว่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กดโอเค นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานที่ถูก บิด ให้หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สำหรับ Flex อันต่อไปก็จะเป็นแบบ Tapering นะครับ ก็คือการปรับองศาของชิ้นงาน สมมติว่าเราใส่ค่า d ไปเท่ากับหนึ่ง ฝั่ง ขวามือเนี่ยชิ้นงานจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยชิ้นงานจะหดเล็กลงนะครับ โดย นับจากอัตราส่วน ของจุด ที่ทำการ ปรับองศาครับ ก็คือจุดนี้ ตรงนี้จะอยู่สมมติว่าเราให้ไปที่กึ่งกลางของชิ้นงานพอดีนะครับ คือระยะที่ หนึ่งร้อย ตรงนี้ครับ ค่า Z ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย ก็คือกึ่งกลางของความยาวชิ้นงาน ฝั่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเท่ากับ ขนาดของชิ้นงาน แล้วก็คูณเข้าไปอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ คูณเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือ ขนาดของ ความกว้างของฝั่งนี้จะบวกไปอีก ครึ่งหนึ่งของ ขนาดเดิมก็คือ ห้า มิลครับ ส่วนฝั่งซ้าย จะถูกลดลงไปอีก ครึ่งหนึ่งครับ ตามตำแหน่ง ของจุดที่เรา เป็นวางไว้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิด taper นะครับ ลอง กดโอเคดู ครับ จะเห็นว่าตรงฝั่งนี้จะถูกลดลงไป เหลือแค่ห้า ห้า มิลนะครับ ส่วนฝั่งขวาถูกเพิ่มมา ห้า มิล แล้วทีนี้เราลอง ปรับแค่ฝั่งเดียวดูนะครับ เราโดยลดค่า Z ลงมา ค่า Z ตรงนี้เราลองปรับเป็นศูนย์ดูนะครับ กดโอเคครับ ขนาดตรงนี้ครับที่เราปรับจะกลายเป็น สิบ พอดีครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนฝั่งนี้ที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ ก็คือบวกเพิ่มอีก หนึ่ง เท่านะครับ ของชิ้นงานเดิมครับ จาก สิบ คูณ สิบ กลายเป็น ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ นะครับอันต่อไปก็จะเป็น Flex แบบ Stretching นะครับ ก็คือการยืดชิ้นงานออกไปนะครับ สมมติว่า หนึ่งร้อย เราลองปรับค่า D เป็น หนึ่งร้อย ดูครับ ตรงนี้ระยะที่ยืดออกไปก็จะคิดเป็นอัตราส่วนของความยาวที่นับจากจุดจุดนี้นะครับ จุดที่เริ่มทำการยืดนะครับ ก็คือถ้าเราสมมติว่าเราใส่ความยาวที่ต้องการยืดออกไป หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าจุดตรงนี้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานพอดีนะครับ ชิ้นงานจะถูกยืดออกไปอย่างละเท่าๆกันนะครับ ลองกดโอเคดูนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานก็จะยาวเท่ากับ สามร้อย มิลลิเมตรแล้วนะครับ แล้วเราลองมาปรับค่าและจุดในการยืดดูนะครับ เราลองหดเข้ามา เห็นไหมครับว่าถ้าเรายิ่งหดเข้าไปใกล้ฝั่งไหนมากที่สุดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะถูกยืดออกไปมากเท่านั้นนะครับ โดยคิดเป็นอัตราส่วนของความยาวจากจุด จุดที่ต้องการยืดจนถึงเพลนนี้นะครับ จนถึงปลายของชิ้นงานทั้งสองฝั่งแล้วในคำสั่ง Flex เนี่ยเราเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็จะลอง apply ให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Flex คลิกที่ชิ้นงาน ลองปรับองศาดูสัก สิบห้า องศา ตรงนี้ชิ้นงานมันถูกบิดลงนะครับ ผมก็จะใส่องศาให้เป็นติดลบไปเป็นลบสิบห้าองศา ให้มันงอขึ้น จากนั้นก็ปรับจุดศูนย์กลางของการบิดเนี่ยมาที่ฝั่งซ้ายมือของเรา สมมติว่าเป็นศูนย์ครับปรับจุด x y z ให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็เลือก trim plane สองเนี่ย ปรับหดเข้ามาครับจนถึงจุดกึ่งกลางในการหมุนนะครับ น่าจะอยู่ที่หกร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ปลายของแผ่นสเก็ตบอร์ดที่บิดงอขึ้นมานะครับ แล้วอีกปลายฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ in คำสั่ง insert feature แล้วก็ flex นะครับ เลือกที่ชิ้นงาน แล้วก็เลือกโหมดเป็น bending ครับ <coughs> ใส่เข้าไปองศาเท่ากันนะ สิบห้า องศา ใส่ลบ สิบห้า องศา แล้วเราก็เลือกจุดกึ่งกลางในการหมุนเนี่ยมาทางนี้ ที่ระยะน่าจะ ห้าร้อยครับ แล้วเราก็เลือก trim plane หนึ่งเนี่ยถอยกลับมาจนถึงระยะกึ่งกลางของจุดที่เราต้องที่เราดัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หกร้อย คลิกโอเคครับ เราก็จะได้เป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดขึ้นมาครับ ที่ปลายทั้งสองด้านเนี่ยจะโค้งขึ้นนะครับโอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ